มณีโคตรแห่งอุษาคเนย์ผู้เป็นเหมือนนรกกำเนิดชีวิตและตำนานแห่งการอยู่ร่วมของผู้คน ริมฝั่งแม่น้ำโขงมาอย่างยาวนาน ว่ากันว่าไม่เคยมีใครเคยไปถึงต้นมณีโคตรเพราะเบื้องหลังเกาะหินกลางน้ำที่ต้นมณีโคตรขึ้นอยู่ คือหน้าผาที่สายน้ำโขงทั้งสายได้ไหลตกลงไปเบื้องล่างอย่างหนักหน่วงรุนแรง ตลอดทั้งปีจนกลายเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ดังนั้นผู้ที่อาจเคยผ่านไปใกล้มณีโคตรมากที่สุด ล้วนได้ตายไปในหน้าผาน้ำตกนั้นหมดแล้ว มณีโคตรหรือต้นแก้วมณีโคตรเป็นชื่อต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่ามีเพียงต้นเดียวในโลก เติบโตท่ามกลางตำนานมากมายอยู่บนแง่หินที่เป็นเหมือนเกาะเล็กๆ ที่กล่าวกันว่าไม่เคยมีผู้ใดไปถึงกลางน้ำตกคอนพระเพ็ง ซึ่งถือเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และถูกเรียกขานว่าเป็นไนแองการาแห่งเอเชียด้วยความกว้างกว่า 1 กิโลเมตร และสูงกว่า 15 เมตร กลางแม่น้ำโขงสายน้ำที่ยาวที่สุดในอุษาคเนย์ทางตอนใต้ของประเทศลาวริมชายแดนกัมพูเจียชาวบ้านบางส่วนที่นี่เรียกต้นมณีโคตรแห่งนี้ว่า ต้นชี้ตายปลายชี้เป็น จากตำนานของลาวที่เล่าขานกันว่าเป็นต้นไม้วิเศษ หากปลายชี้ไปทางไหนก็จะมีแต่ความเจริญ โดยมณีโคตรมีปลายอยู่3กิ่งกิ่งหนึ่งชี้ไปทางแผ่นดินกัมพูชา กิ่งหนึ่งชี้มาทางแผ่นดินลาว และปลายที่ใหญ่ที่สุดชี้มาทางแผ่นดินไทย ว่ากันอีกว่าการที่มีอุณหภูมิความชื้นและระบบนิเวศที่เหมาะสมเฉพาะทำให้เกิดต้นไม้ชนิดนี้เพียงต้นเดียว มณีโคตรเป็นต้นไม้ใหญ่เกิดอยู่กลางน้ำ ซึ่งไหลต่อลงมาบนน้ำตก พระเพ็งขึ้นอยู่ตรงกลางระหว่างต้นไทรสองต้นลักษณะของกิ่งและใบไม่ดกหนานัก แต่ที่ประหลาดพิสดารที่สุดก็คือ แทนที่ต้นมณีโคตรจะตั้งอยู่ตามธรรมชาติเหมือนต้นไม้ทั่วไปที่เติบโตพุ่งขึ้นสู่ฟ้า แต่กลับแหวกกฎธรรมชาติโดยปล่อยให้รากแก้วรากฝอยพุ่งขึ้นไปในอากาศและให้กิ่งก้านสาขาหยั่งลงบนพื้นน้ำแทน โดยยังเจริญงอกงามอยู่ได้ไม่เฉาตาย มีตำนานเล่าขานจากคนแก่คนเฒ่าว่า แต่เดิมต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้มีความประหลาดพิสดารแบบนี้แต่อย่างใด ทว่าคราวหนึ่งมีสามเณรน้อยผู้เคร่งครัดรูปหนึ่ง ได้ขึ้นไปนั่งจำศีลบำเพ็ญภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้นี้ ซึ่งยังมีลักษณะปกติอยู่ตกเช้าก็ออกบิณฑบาตไปตามป่าเขา แม้บริเวณนั้น ไม่มีผู้คนอยู่เลยแต่สามเณรก็มีอาหารเต็มบาตรทุกเช้า ว่ากันว่าสามเณรได้บิณฑบาตมาจากผีบังบดซึ่งเป็นผู้ชนิดหนึ่งที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี ต่อมาวันหนึ่งสามเณรท่านนี้ก็ได้เดินลุยน้ำเข้าไปในโพรงใต้ต้นไม้ หายไปแล้วไม่กลับออกมาอีกเลยรุ่งขึ้นอีกวันต้นไม้นั้นก็มีอันผิดกฎธรรมชาติ และคงอยู่ในลักษณะนั้นตลอดมาในสมัยสงครามล่าอาณานิคมฝรั่งเศสเคยคิดจะระเบิดแก่งคอนพระเพ็งแห่งนี้เพื่อให้เรือผ่านขึ้นไปถึงเวียงจันทน์ได้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ จึงได้สร้างทางรถไฟขนถ่ายสินค้าและสิ่งของผ่านดอนคอนไปลงท่าเรือที่ดอนเดชซึ่งปัจจุบันกลายเป็นทางรถ5แถวบรรทุกนักท่องเที่ยวไปชมน้ำตกหลี่ผี ความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวลาวยังมีเรื่องเล่าขานกันอีกว่าฝรั่งเศสเคยเอาเรือมาฉุดเพื่อโค่นให้ต้นไม้มณีโคตรนี้ล้มและเพื่อทำลายความเชื่อภูตผีและตำนานของคนลาวแต่ก็ทำไม่สำเร็จ บางคนเล่าว่าทหารที่โรยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์ทั้งจากฝรั่งเศสและรัสเซียที่ต้องการพิสูจน์เรื่องเหล่านี้ล้วนพลัดตกลงไปตายกลางน้ำตกไม่มีใครสามารถลงไปเหยียบเกาะหินเล็กๆที่เป็นที่ตั้งของต้นมณีโคตรได้เลยรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งของฝรั่งเศส ที่บินไปใกล้ๆก็ตกลงอย่างไม่รู้สาเหตุด้วยเช่นกัน เรื่องมณีโคตรนั้นเล่าขานกันมาอย่างยาวนานและเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวลาวและชาวลาวอีสานด้านติดชายแดนอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะคราวหนึ่งเมื่อ 60-70 ปีก่อนมีพระภิกษุรูปหนึ่งได้ธุดงค์โปรดสัตว์อยู่แถบนี้ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ใดก็มักจะกล่าวกับผู้คนที่พบพานอยู่เสมอว่าผู้ใดไปถึงหลี่ผีหากเป็นผู้ไม่มีบุญบารมีแล้วอย่าหวังเลยว่าจะได้เห็นต้นมณีโคตรผู้คนจึงหลั่งไหลมาเพื่อพบเห็นต้นมณีโคตรในที่สุดซึ่งก็ไม่ทราบว่าต้นไม้ต้นนี้ขึ้นอยู่กลางน้ำใหญ่ที่นี่มานานเท่าใดแล้ว